สวัสดีค่ะ วันนี้มีมงกุฎมาด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวีดัสค่ะ มีคนบอกว่า หลังจบคอนก็ต้องมาไลฟ์ ขอบคุณพี่บอมบี้จีนะคะ ก็เลย รู้สึกว่า โอเค จบคอนแล้วมาไลฟ์ก็ได้ แบบว่าทุกคนขอให้มาไลฟ์ก็มาไลฟ์แป๊บหนึ่งก็ได้ ทุกคนกลับถึงบ้านหรือยัง กินข้าวหรือยัง ขอบคุณพี่ข้าวไข่เจียวนะคะ แง่ไลฟ์สุดท้าย ก็จริงๆก็อาจจะมีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ถ้าหนูมีเวลา ขอบคุณพี่ต้นกล้านะคะ แต่ว่าเราเหลืออีกสองวันในฐานะ member เอาเอาออกกันนะ <laughs> รู้สึกไม่ชินอ่ะ แบบใส่มงกุฎอะไรไม่รู้ แต่วันนี้เห็นเขาใส่กันไง เราก็เลยขอใส่บ้าง ก็ <laughs> ขอบคุณพี่หนุ่ยนะคะ ก็เราเหลืออีกสองวันในฐานะ member ของ BNK48 นะคะ แล้วก็ ก็อาจจะได้มีโอกาสได้มาไลฟ์อีก ขอบคุณพี่ทนายเบียร์ ขอบคุณพี่ฮาจิเมะนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้มาไลฟ์อีกแบบครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าจะมีไหม แล้วก็จริงๆวันนี้บนเวทีถ้าเกิดใครสังเกตจะเห็นเลยว่าหนูแบบไม่ค่อยพูดอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่าจะพูดแล้วมันจะร้องไห้ ก็เลยแบบกลัวว่าจะไม่ มันจะมีภาพที่ไม่สวยออกไป ก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันแบบมันมีหลายอย่างมากที่เราอยากจะพูด แต่ก็รู้สึกว่ากลัวจะร้องไห้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเราซ้อม เราซ้อมคอนเสิร์ตรุ่นสองนานมาก นานแบบซ้อมกันหลาย ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะ มีรูปคู่พี่เป้ไหม พี่เป้ถ่ายแต่ว่าหนูไม่ได้ถ่าย เพราะว่าหนูแบบวุ่นๆนิดนึงวันนี้ แต่พี่เป้ก็บอกว่าเออนัดเจอกันข้างนอกได้อะไรเงี้ยค่ะ เสียงเปลี่ยนนิดนึงขอโทษทีนะ ขอบคุณพี่นนท์ขอบคุณพี่หน่อยนะคะ ก็จริงๆก็อยากขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับหกปีที่ผ่านมามันเร็วมากๆเลย ขอบคุณพี่ยิมด้วยนะคะ แล้วก็ อีกสองวันเนี่ยหลังจากนี้หนูก็จะใช้แอปนี้ไม่ได้แล้วที่จะไลฟ์ไม่ได้แล้วเนาะก็เลย ก็เลยเอ้ยก็คืออยากจะขอบคุณทุกคนอยากขอบคุณดอกไม้สวยๆที่ส่งมาให้วันนี้นะคะ อันนี้เป็นของอีฟ อ้าว ของอีฟแต่ว่าขอบคุณ อันนี้เป็นของอีฟแล้วก็ขอบคุณจากดอกไม้จากทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณน้องแดเนียลนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สไตลิสต์ที่ทำดอกไม้อันนี้มาให้ด้วย เขียนว่า second generation แล้วก็เป็นสตังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเป็นพี่สไตลิสต์ที่ทำชุดสกิโนซีซั่นครั้งแรกให้ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ทำชุด เค วี ให้ด้วยค่ะ คิดถึงมีสตังจังเลยวันนี้หม่ามี คือวันนี้มองหาวาว่าบนเวที แต่ว่าตาลายหาไม่เจอ เจอแต่เบอร์รี่ แต่ว่าเห็นวาว่าอยู่ข้างล่างเวที แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยแบบน้องน่ารักมาก แล้วก็รอดูความสำเร็จของน้อง ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก วันนี้แบบยังไม่ได้มีเวลาได้คุยกับน้อง ได้ถ่ายรูปกับน้องเลย ก็แบบหมดเวลาแล้ว ต้องรีบไปแบบว่าไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วุ่นๆวันนี้วุ่นๆ แต่ว่าเดี๋ยวไว้เจอกันนะว่าว่าพี่ เดี๋ยวต้องมีไปหออยู่แล้ว ไว้เจอกัน ขอบคุณพี่เบิร์ดเดย์นะคะ ฉันรับ Care Bear จากแกได้แต่ของขมิ้น <laughs> ใช่ก็คือเราจะสลับกันโยนแบบของไง ขอบคุณพี่ twenty-four October แล้วก็พี่ The บี บี นะคะ ใช่ก็ เอ่อ สำหรับหนูหนูว่ารุ่นสองเราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบมากแล้วจริงๆ เพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆสำหรับคอนเสิร์ตนี้เราแบบค่อนข้างจะอดหลับอดนอนกันไปเยอะมากๆเพื่อสิ่งนี้เลย เธอเขามีอะไรจะให้อะไรหรอคะ ภาพเซลฟี่ two shot หรือเปล่า ขอบคุณน้องสตางค์น้องสตางค์ thank you for being my kamioshi. Thank you so much to you too. It's really nice seeing you today. Thank you so much for coming. Sorry I got a sore throat, so my voice changed a little bit. ขอโทษด้วยนะคะถ้าเสียงแหบ เจ็บคอนิดนึง เพราะคนป่วยเยอะมากแล้วก็นอนน้อยด้วย อยากกอดหมีตังแต่ไม่กล้า เฮ้ยกอดได้เลยนะว่าว่า เฮ้ยขอบคุณสำหรับทุเรียนนะคะ ขอบคุณคุณแฟนตาลิสาสำหรับทุเรียนนะคะโอ้ยดีใจอะรู้สึกว่า ขอบคุณสำหรับทุเรียนนะคะ คอนสนุกมาก สัญญาว่าจะหาเวลาไปหาตามงานหลังจากนี้ ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่เงาที่เจ็ด ทำไมไม่เงาที่หนึ่งอะ <laughs> ลาเล่น ขอบคุณนะคะ นอนน้อยหรือไม่ได้นอน ไม่ค่อยได้นอนค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าซ้อมหนักมาก เลิกก็ตีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วตีสองตีสามแล้ว วันนี้ก็แปดโมงเช้าไปถึงที่นู่นก็แบบรันตั้งแต่เช้าแล้วก็ โรยอะโรยนิดนึงขอบคุณพี่แตงโมขอบคุณพี่ดอลลี่นะคะ แต่ว่า ทุกคนก็แบบพอได้เจอทุกคนอะก็รู้สึกว่ามีไฟขึ้นมี passion ขึ้นมา แล้วก็เราจะบอกว่าหนูหนูไม่เสียใจเลยสำหรับวันนี้ในในการเต้นซึกิโนซีซั่นของหนู หนูไม่รู้ว่าอีกสิบปีหนูจะมาย้อนดูคลิปนี้ไหมอะแต่ว่า หนูแค่รู้สึกว่า ถ้าเกิดหนูได้ย้อนกลับมาเปิดดูจะบอกว่าซึกิโนซีซั่นเป็นซึกิโนที่หนูเต้นแรงไม่แพ้กับครั้งแรกที่หนูได้มีโอกาสเดบิวต์เลย คือเต้น ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหนอะแต่แบบรู้สึกเหนื่อยมาก แต่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสุดแหละครั้งสุดท้ายของฉัน ฉันจะทำให้เต็มที่แล้วฉันจะไม่กลับมาเสียดาย แล้วก็ไม่เสียดายจริงๆ เพราะว่าเต้นเต็มที่มาก <laughs> เต็มที่เกิน I'm so happy to see you on your last live here in B N K app. Thank you so much. We so proud of you. Thank you. ของขวัญให้คุณแฟนคนเก่งของเขาขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้มามอ เอ้ย มามอ มาหอไหมคะ พรุ่งนี้เหรอพี่ อาจพี่น่าจะไม่ได้ไปพรุ่ง เอ๊ะ พรุ่งนี้ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจพี่ต้องไปเอา ลายปากกากับลายเซ็นหรือเปล่า เพราะว่า พี่ต้องเข้าหอไปเอา รูปมาเซ็นให้ทุกคนนะคะ benefit ของทุกคน พูดอย่างนี้เลยตรงๆ ก็เดี๋ยวจะต้องเข้าหอไปเอา benefit เราร้องไห้ตั้งแต่เพลงแรกเลยวันนี้ตอนอยู่คอน ขอบคุณนะคะ สิบ ปี บี เอ็น เค Reunion ใช่ค่ะ เดี๋ยว สิบ ปีเจอกันนะทุกคน <laughs> แล้วเล่นแล้วน่าจะเจอกันก่อนแหละ คือแป๊บนึงนะ คือเปียมันพองมากเลยอะ เพราะว่า เรา ติดกิฟต์แล้ว มันพองพอง พี่ก็เชียร์หนู เต็มที่เหมือนกันวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เบสด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายรูปกับทุกคนวันนี้เลยแบบจริงๆ แล้วก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ เอ่อ ได้ได้ซึมซับบรรยากาศ ได้มีโอกาสได้แสดงคอนเสิร์ตในฐานะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อีกครั้งค่ะ ไว้เจอกันนะคะ พี่สตังค์ได้เลยว่าว่า พี่ไม่เจอวาว่าตอนแบบจบ พี่ก็เลยแบบ ตอนแรกจะถ่ายรูปด้วย แต่ว่าแบบ พี่หา พี่ไม่เจอวาว่าคือคนมันเยอะมาก ขอบคุณพี่นนท์ขอบคุณพี่เลมันดอนนะคะ ขอน้ำเปล่าหน่อย วันนี้ไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย เพิ่งมากินตอนดึก จริงๆเรา อ๋อเราก็ขอบคุณรุ่นพี่รุ่นหนึ่งด้วยนะคะ ที่มาดูแบบพวกเรามันเหมือนเป็นการ reunion เลยได้เจอทั้งรุ่นพี่รุ่นหนึ่งได้เจอทั้งรุ่นน้องด้วยก็ดีใจมากๆ แล้วก็เสียงอาจจะหายไปนิดนึงขออภัยนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นที่รู้สึกดีใจ อ้อ จริงๆคอนเสิร์ตรุ่นสองเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายๆอย่างที่ เอ่อ หนูคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะต้องมีคนออกมาพูด ไม่ช้าก็เร็วเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่ มีบางเพลงที่ เราตั้งใจเอาไว้ที่จะเล่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า ด้วยหลายๆปัจจัยที่ เราควบคุมไม่ได้ก็เลยทำให้แบบ วางแผนกันไว้ดีแค่ไหนแล้วสุดท้ายมันก็ แบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องปรับเปลี่ยนสถานการณ์ทำให้แบบ เปลี่ยนเป็นเพลงอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า พวกเราเต็มที่กันมากๆแล้วจริงๆกับแบบสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเก่งมากเลยวันนี้จะคอย support หนูในเส้นทางใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ขอบคุณครูทาง เอ แบค ด้วยนะคะที่ทำเอ่อ ฤดูใหม่เวอร์ชันช้าให้พวกเรานะคะจริงๆเวอร์ชันนี้ก็เป็นพี่คนแรกเหมือนจะเป็นพี่ทีมงานทีมแรกที่เขาเคย เอ่อทำฤดูใหม่ซึกิโนซีซั่นแบบเข้าห้องอัดแล้วก็ทำให้เราอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบครั้งนี้พี่เขาก็เหมือนจะมาช่วย rearrange ฤดูใหม่ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณทางคณะดนตรี เอ แบค ด้วยนะคะที่แบบมาเล่นจริงๆเป็น band อยู่ข้างหลังเวทีอะค่ะก็ ไม่ได้เขาไม่ได้ขึ้นมาแต่ว่าจริงๆก็เป็น band แบบว่าเป็นคุณครูด้วยที่แบบว่าเรียกว่าเป็นคุณครูแบบเทพมากๆคือเขาเก่งมากๆแล้วก็สีแบบว่าเครื่องดนตรีเครื่องสายอะไรเยอะมากก็อยากขอบคุณที่ เอ่อเสียสละเวลามาเพื่อเล่นให้พวกเราทำให้แบบคอนเสิร์ตของเราแบบ มันเต็มมากๆนะคะก็คือครูบอกว่า ครูเหมือนครูเขาพูดว่าอยากจะให้เราแบบว่าจบอย่างสง่างามที่สุดแบบพวกเราทุกคนจบอย่างสง่างามที่สุดก็เลยมีโอกาสมาเล่นให้ก็อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ พวกเธอเก่งมากๆขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะดนตรีสดกับโฟร์ตี้เอทโคตรดีขอบคุณนะคะ ดนตรีเสียงแน่นมากอ่าขอบคุณค่ะ เอาติดตามผลงานของของศิลปินน้องสตังค์นะหรอ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ Stang Together ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งรูปกับทุกคนนะ อ้าวกดผิดปุ่ม ไปกดปุ่มอะไรรู้ปะ ไปกดปุ่มเพิ่มเสียง <laughs> ซึกิโนะ ขอบคุณตลอดระยะเวลาหกปีนะ จะคอยสนับสนุนสตางค์ตลอดไป ขอบคุณนะคะทุกคนรักทุกคนมากๆนะ พี่ถือป้ายไฟสตางค์ในหลุมฝั่งขวา หนูเห็นแล้ว หนูเห็นว่ามีคนถือป้ายไฟ หนูเห็นแล้ว ขอบคุณมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีนึง อันนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะมาไลฟ์ในแอปนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบใกล้ๆครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่มาไลฟ์ในแอปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้จริงๆก็แค่อยากจะมาขอบคุณจากใจ แล้วก็ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยว มาไลฟ์ใหม่ แล้วก็เดี๋ยว ให้ทุกคนไปพักผ่อนก่อน เพราะวันนี้ทุกคนก็น่าจะเหนื่อย บางคนก็ล้า บางคนบอกว่ามาไกลมากเพื่อจะมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆที่มาดูพวกเราในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันนะคะ ฝากน้องๆรุ่นต่อๆไปด้วย แล้วก็ขอฝากสตังค์ <laughs> ต่อไปด้วยนะคะ คนรับใช้ว้าขอบคุณคนรับใช้ของสตังค์นะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วย อันนี้เป็นดอกไม้ที่แฟนคลับให้มา เดี๋ยวพูดนิดนึง เพราะว่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นการ์ดจาก ที่เขาเอามาให้เรา ขอบคุณมากเลย อันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ของ อันนี้เป็นของพี่ข้างในเป็นพี่ทีมงานเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นดอกไม้จากแฟนคลับ ขอบคุณมากเลย เป็น ตอนแรกมาเป็นกล่องก็ ลุ้นมากว่าคืออะไร ก็คือ ข้างในเป็น เหมือนจะมีไฟด้วย เดี๋ยวที่หนูถ่ายลงสตอรี่ไป เดี๋ยวเปิดขอบคุณทุกคนก่อน มันต้องแกะโบก่อน ไม่งั้นมันแกะไม่ออก แต่เหมือนมันจะดึงขึ้นมาไม่ได้เลย ใช่ มันเป็นไฟ ก็นี่นะคะดอกไม้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนจะบอกว่า นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากๆเลย จะบอกว่า น่ารักมากมีป้ายด้วยเขียนว่า We'll always be here for you with Stang today and always นะคะ ขอบคุณมากๆเลยก็ เป็นดอกไม้ที่ไม่มีวันเหี่ยวด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลย จริงๆแบบพวกดอกไม้ที่ทุกคนให้หนูก็เอามาตั้งเรียงกันไว้ตรงนี้ หมดเลย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปแล้วมันเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยว ผิดกฎ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ รักทุกคนนะ